สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Shock Tonight ค่ำคืนแห่งความหลอน และนี่ก็เป็นหนังสือเสียงทางช่อง Shock Tonight ที่จะเอาเรื่องราวหลอนๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ผ่านรูปแบบตัวหนังสือเสียง และเรื่องราวในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่อง กฎ ในการรอรถเมล์ สาย สี่สี่สี่ ครับ ภูมิ ชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี เขาฝันว่าอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง เขาได้เข้าทำงานเป็นพนักงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ภูมิเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและก็หัวหน้าของเขา ภูมิเป็นคนที่ขยันมาก เขามักจะทำงานอยู่ที่สำนักงานจนดึกดื่นทุกวัน จนสนิทกับลุงยามของบริษัท และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เขาอยู่ที่ทำงานจนดึก เสร็จสักที ยูฮู กี่โมงแล้ววะเนี่ย ภูมิตะโกนออกมาด้วยความดีใจ ตายละ ห้าทุ่มครึ่งแล้วเหรอเนี่ย จะมีรอบรถให้กลับไหมล่ะเนี่ย รถก็ดันมาเสียช่วงทำโมที ภูมิบ่นพึมพำ เขาได้ปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็เก็บของ ระหว่างนั้นลุงยามก็ได้เดินเข้ามา แล้วพูดกับผม อ้าว จะกลับแล้วเหรอไอ้หนุ่ม แบบนี้ลุงก็เหงาแย่เลยสิ <laughs> ครับลุง พอดีรถผมเสียด้วยนะครับ เลยไม่อยากกลับดึกไปกว่านี้น่ะ ผมพูดพร้อมลุกขึ้น โชคดีนะไอ้หนุ่ม กลับบ้านปลอดภัย ลุงพูดพร้อมตบบ่าผม ครับลุง ผมพูดพร้อมกับเปิดประตูออกไป ระหว่างเดินไปที่ป้ายรถเมล์ ผมก็ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ ถนนเงียบจังแฮะ ผมพูดพร้อมกับทอดสายตาไปที่ถนนในยามค่ำคืน ปกติต้องมีรถบ้างสิ หรือวันนี้มันวันอะไร ทำไมไม่มีรถเลย แล้วรถเมล์จะมีไหมเนี่ย ผมบ่นพร้อมกับนั่งรอที่ป้ายรถเมล์ นี่ก็จะเที่ยงคืนละ จะมีรถไหมนะ ผมคิดในใจ เอานั่นไงมาพอดีเลย คิดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะ รถเมล์สีแดงได้เข้ามาจอดที่ป้าย พร้อมกับเปิดประตู แต่ผมไม่เคยเห็นรถคันนี้ จึงคิดในใจด้วยความสงสัยว่า สาย สี่สี่สี่ นี่มันสายไหนวะเนี่ย แต่ช่างเถอะ ผ่านคลองเตยก็โอเคละ ผมได้ขึ้นไปนั่งบนรถ แต่ดันมีกระดาษอะไรบางอย่างอยู่ข้างๆเก้าอี้ที่ผมนั่ง กระดาษอะไรวะ ทำไมมาทิ้งแบบนี้เนี่ย ทิ้งขยะไม่เป็นที่เอาซะเลย ผมพูดพร้อมหยิบขึ้นมาดู กฎในการนั่งรถเมล์สายสี่สี่สี่ อะไรวะ มีกฎด้วยเหรอ ผมพูดพร้อมเปิดดูขณะที่รถได้ออกตัว กฎการนั่งรถเมล์สายสี่สี่สี่ กฎข้อที่หนึ่ง โปรดอย่านำสิ่งของที่อยู่บนรถนี้ หรือสิ่งใดที่ได้รับมา ลงจากรถเด็ดขาด เพราะมันจะตามไปเอาคืน รวมถึงชีวิตของคุณด้วย กฎข้อที่สอง โปรดจ่ายค่าโดยสารให้พอดี ถ้าคุณจ่ายเกินกว่านั้น คุณจะถูกโยนลงจากรถทันที เราย้ำว่าโยนจริงๆแล้วที่ที่ท่านจะได้ไปโผล่นั้น มันไม่ใช่ถนนที่ท่านคุ้นเคย ท่านจะไปโผล่ในถนนที่ดำมืด และเต็มไปด้วยปีศาจจากขุมนรก ขอค่าโดยสารด้วยครับ กระเป๋ารถเมล์ได้พูดกับผมด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ตายละ และฉันจะมีเหรียญไหมเนี่ย ผมพูดพร้อมกับหาเหรียญในตัว ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยพกเหรียญ เพราะมันค่อนข้างหนักกระเป๋า เราควรจะเชื่อกฎดีไหมเนี่ย ที่มันไม่ให้จ่ายเกินเพราะขี้เกียจทอนหรือเปล่าวะ ผมสองจิตสองใจว่าจะทำยังไงดี เอาวะ แบงก์ก็แบงก์ ถ้าไล่กูลงจากรถแล้วก็ เดี๋ยวจะฟ้องบขส.ให้ด้วย ผมพูดพร้อมกับยื่นแบงค์ยี่สิบให้ แต่แบงค์ดันหล่น ผมก้มไปเก็บแบงค์ แต่เหรียญบาทที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อได้หล่นออกมา อ้าว มีเหรียญด้วยเหรอวะ ใส่ไว้ตอนไหนวะเนี่ย ผมได้หยิบเหรียญนั้นและเอาให้กระเป๋ารถเมล์ แล้วจึงกลับมานั่งที่เดิม แล้วจึงอ่านกระดาษแผ่นนั้นต่อ กฎข้อที่สาม อย่าคุยหรือสบตากับผู้โดยสารบนรถเด็ดขาด ถึงรูปร่างหน้าตาของพวกมันจะคล้ายคลึงกับมนุษย์มากแค่ไหน ยกเว้นท่านถูกดูดวิญญาณออกจากร่าง กฎข้อที่สี่ อย่าคิดจะยื่นอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งออกไปนอกหน้าต่าง ถ้าท่านยังไม่อยากเสียอวัยวะส่วนนั้นไป กฎข้อที่ห้า ถ้ามีเสียงแปลกๆให้หลับตาทันที ท่านคงไม่อยากเห็นคนขับที่หันมาแค่หัวหรอก ใช่ไหมล่ะ กฎข้อที่หก ถ้าอยู่ดีๆ กระเป๋ารถเมล์บอกให้ยกขาขึ้น จงทำตามทันที ถ้าคุณยังอยากรักษาขาทั้งสองข้างของคุณไว้ กฎข้อที่เจ็ด คุณจะรู้สึกว่ามีอะไรอยู่บนหลังคารถ ไม่ต้องตกใจ นั่นเป็นสัตว์เลี้ยงของคนขับ มันมีหน้าที่ทวงคืน ของจากคนที่ขี้ลืมเท่านั้นเอง กฎข้อที่แปด ถ้าคุณรู้สึกว่ารถมันสั่น นั่นแสดงว่าคุณใกล้จะได้ลงจากรถคันนี้แล้ว กฎข้อที่เก้า เมื่อประตูรถเปิด คุณต้องรีบลงทันที ถึงแม้รถจะแล่นอยู่ก็ตาม นั่นเป็นโอกาสเดียวที่คุณจะได้ลงจากรถคันนี้ นี่เขียนเอาฮาหรือเปล่าวะ ผมได้พูดพร้อมกับมองไปรอบๆ แต่แล้วสิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น มีเสียงแปลกๆเหมือนเสียงกระดูกแตก แล้วอยู่ดีๆ คนขับก็หันมา แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัวก็คือ เขาหันมาแค่คอ โดยที่ตัวเขายังขับรถอยู่ มันทำให้ผมหน้าถอดสี เฮ้ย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  มันเป็นเรื่องจริงเหรอวะ นี่มันรถบ้าอะไรวะเนี่ย ผมคิดในใจ แต่ในขณะนั้นคนขับก็ได้พูดออกมาว่า ผู้โดยสารทุกท่านครับ ขณะนี้เราใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว กรุณานั่งอยู่กับที่ อาจจะมีการสั่นของรถเล็กน้อย รถได้เริ่มสั่น มันค่อยๆสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ จนมันสั่นรุนแรงมากๆ เล็กน้อยก็บ้าละ สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย ผมพูดในขณะที่จับราวที่นั่ง ประตูได้เปิดออก ผมจึงวิ่งไปที่ประตูแล้วก็โดดลงไป ร่างของผมกลิ้งไปกับถนน และได้กลิ้งไปตกที่พงหญ้าข้างทาง หลังจากนั้นผมก็ลุกขึ้นมา พร้อมกับปัดตัวที่เต็มไปด้วยฝุ่น นี่เรารอดแล้วใช่ไหม ผมพูด พร้อมกับหันกลับไปดูที่รถ สิ่งที่เห็นทำให้ผมถึงกับกลืนน้ำลาย นั่นคือผู้โดยสารทั้งหมด ยืนแสยะยิ้มอยู่ที่กระจกด้านหลังรถ ผมได้ล้วงกระเป๋ากางเกง เพื่อจะหยิบโทรศัพท์ แต่ดันมีกระดาษอะไรบางอย่างหล่นออกมา ผมได้หยิบกระดาษนั้นขึ้นมา มันคือตั๋วโดยสารที่ได้รับจากกระเป๋ารถเมล์นั่นเอง ผมนึกถึงกฎที่ได้อ่านไว้ แต่มันก็สายไปแล้ว สัตว์เลี้ยงของคนขับ ได้พุ่งตรงมาทางผม เพื่อทวงกระดาษแผ่นนั้นคืน <laughs> อ้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมด ของกฎ ในการรอรถเมล์ สาย สี่สี่สี่ ครับ ใครที่เดินทางสัญจรผ่านทางรถเมล์นะฮะแล้วก็ กำลังรอรถเมล์อยู่เนี่ย ระวังให้ดีเลยนะครับไม่แน่อาจจะเจอรถเมล์คันที่ผมเอ่ยถึงก็ได้ และเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณเพจ Novel of Horror ด้วยนะครับผมสำหรับเรื่องราวดีๆในค่ำคืนนี้ฮะ และก่อนจะจากกันไปนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร คอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ